อันยังค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรานั่งอยู่กับแฝดของเรา <laughs> นี่ดูสีผมนะคะ แฝดของเรา
มันไม่เหมือนกัน
ใช่ <laughs> มันไม่เหมือนกันทุกคน เดี๋ยวมามีคนโทรมา
ไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวกูถือให้
เจ้าของคุณสุภาวันโทรมานะคะฮัลโหล อยู่ไหนน่ะ
เหมือนไหม
เอ๊ะ อ๋อห้องขึ้นได้เหรอ
ก็ ก็ไม่เหมือนนะเพื่อน
อยู่มอทอมาซื้อของอยู่เออโอนมาค่ะ
โอเค เฮ้ยกล้องละอันนี้ก็สวยนะ
วันนี้เราเออเราไม่พูดเลยว่าวันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะมาปัจฉิมนะทุกคนปัจฉิมที่ม หก ซึ่งเรายังไม่จบนะเราจบปีหน้าก็คือตอนนี้เราอยู่ม ห้าก็มาขึ้นม หก จบปีหน้าแล้วทุกคน
เย
อย่าลืม้มางานเราด้วยนะคะ
เราเราจะเรียนจบไหม
ซึ่งปีนี้บอกเลยว่าจบเพราะเพื่อนของจริง เดี๋ยวดูให้ดูเกรดเลยว่า ตอนนี้
รายการสู่
จะสี่โมงแล้วทุกคนปัจฉิมจะเริ่มแล้ว
เราไม่ต้องรีบหรอมั้ง
ใช่เราไม่ต้องรีบเดี๋ยวรอเจ๊หง
ไม่ได้
โอนตังมาก่อนเราต้องไปกดตังค์ให้นาง
เดี๋ยว เดี๋ยว เด็กเข้าไปเดี๋ยวเด็กเยอะแม่งสิผมพวกกูแม่งเอ้ย ก่อนค่อยมาค่อยไปได้ไหม รอจนเสร็จก่อนค่อยไปอ่ะเฮ้ย <laughs> ไปดับ หัวเราะได้เชี่ยมากเลยเพื่อนรัก
คนเราซื้อของให้พี่รหัสเรา พี่รหัสเรากับน้องรหัสเรา มีคนมีคนมองมีคน
กูเห็นแล้ว <laughs> ไม่มองออกไป
เราถึงเรียนแล้ว ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าแปลก
ตอนนี้ ไม่มีอะไรทำอัดแกเขินแล้วกัน
รู้สึกแปลกมากโอ้ my god ไม่แปลกหรอกมันไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก
ไม่แปลก ไม่แปลกเลย เดี๋ยวรอ reaction เจ๊หงเลย โอ้แต่ตอนนี้ร้อนมาก มึง มึง เขามองกูทั้งโรงเรียนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ทุกคนดูถ้าถามว่าเราเหมือนแฝดกันขนาดไหนก็
บอกว่าคนละสีกันไงแต่ของกูมันก็ออกสีแดงอยู่นะ
มึงเอาดีๆป้ามึงถ่ายวอลมึงก็ควรใส่ฟิลเตอร์ให้กูบ้างนะ ไม่ใช่หน้าสดแดง
มึงให้ใครเนี่ย
ให้พี่เนก ขอโทษนะคะมีอันนี้แบบสีแดงไหมคะ
ไม่มีค่ะ นี่ไม่ใช่สีแดงเหรอ
แต่อันนี้อันนี้
มีแดงนี้ถูก
อยากได้อยากได้อยากได้
แดงแดงนั้นหมด ทุกคนตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรทำเพราะว่าถ่ายรูปกับพี่เสร็จแล้วนะคะ ซึ่งพี่เรามีแค่สองคนคน
อันนี้คือเดียวด้วยซ้ำ
คือกล้องนี้ทำให้หน้ากูแดงอ่ะ หรือว่าหรือว่าหน้ากู
หน้าแดงอยู่แล้วส่องกระจกดิ
ส่องกระจกสิ
เอาไว้ไหนอะ ทำไงอะ ถึงหมูกระทะปลาปูแล้วครับ นี่เป็นหมูกระทะ
บาบู
องศาเวอร์ ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน bye แต่ก็จะกลับบ้านก่อน bye
หลังจากไปกินหมูกระทะมาแล้วกลับบ้านมาแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยนางเมามาเป็น
สีผมเรามันคนละเฉดนะทุกคนพูดตั้งแต่เช้าแหละ ว่ามันคนละเฉด
ไม่มีใครเชื่อ นี่ของเรานะคะ เป็นเบอร์อะไรเนี่ย
มันมีเบอร์เขียนปะ
ไม่มีอะ
มีดีหน้ากล่องอ่ะ
ไหนไม่อ๋อนี่ไง
นะ อ๋อ
เป็น
เอส พี ยี่สิบสองนะคะ
ของเพลงเป็นอะไรยี่สิบสาม
เห็นไหม
ดูอันนี้อันนี้อันนี้คือของเรานะคะ อันนี้คือสีผมเรา แล้วก็อันนี้ของเพลง
คือสีผมเพลงนะคะทุกคน
มันต่างกัน
ก็บอกเลยว่าเนี่ยยี่สิบสองนี่ยี่สิบสามมันคือ
แล้วมึงดูผลที่ได้มันเหมือนกัน
เฉดเดียวกัน
จะมาโชว์เกรดน้องสุติยากันนะคะ
เออโชเกตโชเกต
มันบอกว่า มัน
เกรดเราก็คือได้สามจุดเก้าแปด
เดี๋ยวโม้เลยเฮียเทอมหน้ามันถึงสามจุดห้าหรือเปล่า
สามจุดเก้าแปดตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบนะทุกคน
อ่ะการอาทิตย์กลับบ้านแล้วแบบ
โอเค
มีส่งด้วย
เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวส้มจะไปแล้วนะทุกคน
ไปแล้วนะทุกคนมันไม่อยากนอนบ้านในเพลงเบื่อแมว
เอาเป็นว่าคลิปปัดฉิมนะคะ ปัดฉิมที่มาหกวันนี้ก็
จะฉี่
ปัดฉิมพี่มหกวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่เราจบปีหน้านะทุกคน บ๊ายบาย กด subscribe ตรงนี้นี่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 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้มาฟอลเพลงหน่อยนะคะทุกคน บ๊ายบาย